สวัสดีครับ ชาติตะวันจันทวงศ์ครับ จากคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วังน้อยครับ
วันนี้มารับใบปริญญาอะไรคะ
วันนี้มารับพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาปรัชญาครับ จากมหาจุฬา
ค่ะเรียนยากไหมคะสาขานี้
ก็ยากนะครับ เพราะว่าปรัชญาเนี่ยเราจะต้องไปเรียนในทฤษฎีของความรู้ที่เราได้รับก็คือว่าเป็นบ่อกเกิดของความรู้ทุกแขนงนะครับ ตั้งแต่เรื่องของญาณวิทยาทฤษฎีความรู้เรื่องของอภิปรัชญาสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ มีอีกหลายสาขาที่เราจะต้องเรียนรู้นี่คือศาสตร์ของปรัชญาครับ
ค่ะแล้วเห็นว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนี่ยากไหมคะ
ก็เราต้องแบ่งเวลาครับก็คือว่า เรียนเราก็ต้องแบ่งเวลาในการให้กับการเรียนมาก เพราะว่าการเรียนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกถึงอนาคตเรานะครับ ส่วนเรื่องของการทำงานเราก็เอาประสบการณ์ในการเรียนด้วยไปใช้ในการทำงานตัวนี้ก็มีประโยชน์มากครับ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นบ้างครับ พอเวลาถึงคิวตัวเองที่ต้องรับก็มีการประหม่าบ้างเล็กน้อย
ค่ะแล้วรู้สึกประทับใจอะไรในมหาวิทยาลัยแห่งนี้คะ
เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเป็นมหาลัยที่สอนเรื่องพุทธศาสนา แล้วก็พุทธศาสนาไปไว้ในเนื้อหาของการสอน ดังนั้นเราจะแทรกซึม รู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาในเรื่องของการเรียนมากยิ่งขึ้น นี่คือจุดเด่นของมหาจุฬา
แล้วการเรียนร่วมกับพระสงฆ์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
การเรียนร่วมกับพระสงฆ์ช่วงแรกเราก็เป็นคนที่มาภายนอกนะครับเราไม่เคยได้รับบรรยากาศอย่างนี้ เราก็รู้สึกประมาณนิดหน่อย แต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วพระคุณเจ้าท่านให้ความเป็นกันเองมาก แต่ว่าความเป็นกันเองของเราก็ต้องดูฐานะของเราด้วย ดังนั้นเมื่ออยู่กับพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าก็จะคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้เราด้วยครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์คนไหนหรือผู้บริหารท่านไหนคะที่รู้สึกว่าเราประทับใจเขามากที่สุด
ผู้บริหารล่ะครับผู้บริหารประทับใจทุกท่านนะครับ เพราะว่าท่านคอยช่วยเหลือแนะนำสิ่งต่างๆให้กับเรา ระหว่างที่เรียนเนี่ยก็มีอาจารย์ช่วยค่าเล่าเรียนบ้าง ช่วยแนะนำการสอนบ้าง ถือว่ามาเรียนที่มหาจุฬากลายเป็นว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกัน นี่คือเอกลักษณ์ของเราที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะให้เชิญชวนให้รุ่นต่อๆไปหรือว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาเรียนที่มจรค่ะ
ครับมหาจุฬาถือว่าเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาเรียน แล้วก็มีสาขาหลายสาขาที่ท่านสามารถเข้ามาเรียนแล้วไปประกอบอาชีพได้ บางท่านบอกว่าเรียนมหาจุฬาแล้วได้อะไร ถ้าท่านเข้ามาท่านจะได้ซึมซับถึงบรรยากาศของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ